สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดของเหรียญอยู่นะครับ เหรียญที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญที่เชื่อว่าหลายๆคนรู้จักกันดี และอีกหลายๆคนหรือเกือบทุกคนเกิดไม่ทันได้ใช้แน่นอนครับ เหรียญที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ ดูจากในคลิปได้เลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญทองแดงสตางค์รู เป็นเหรียญสตางค์รูที่ผลิตในรัชกาลที่6 เป็นเหรียญที่เหล่านักสะสมทั้งหลายนะครับ ตามหากัน ซึ่งค่อนข้างจะมีราคาแพงและหายากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งที่เขาเรียกกันจริงๆนั่นก็คือ เหรียญพระแสงจากอุณาโลม นี่คือชื่อเต็มของเหรียญนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้เพราะติดปากเรียกแต่เหรียญสตางค์รู เพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเรียก เหรียญที่มีราคาแพงก็คือเหรียญที่อยู่ในคลิปนะครับ เป็นเหรียญทองแดงที่ผลิตในรัชกาลที่6 พ.ศ.ที่ผลิตคือพ.ศ. 2464 ชนิดของเหรียญจะเป็นทองแดงนะครับ ค่อนข้างพบเจอน้อยมาก และยังหาสภาพที่สวยๆเลยหาได้ยากมากครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ มีร้านดังๆ และนักสะสมรุ่นเก่าๆนะครับ ให้ราคาสูงถึงหลักพันกันเลยทีเดียว ตอนนี้ราคารับสูงสุดถึง 3,000 บาทนะครับ และราคายังขยับแรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ราคาที่เขาตีให้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วย อาจจะสตาร์ทราคาเริ่มที่หลักร้อย ถ้าเหรียญของท่านไม่สวยพอ แต่ถ้าสวยๆก็พุ่งถึงหลักพันแน่นอนครับ ผมเชื่อครับว่าหลายคนมีเหรียญสตางค์รูนี้เยอะมากๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปีพ.ศ.ที่เขาต้องการหรือเปล่า พ.ศ.ที่เขาต้องการคือ 2464 เป็นเหรียญทองแดงเท่านั้นนะครับ ราคาก็อย่างที่บอกนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ ถ้าสึกหรอมาก ราคาก็อาจอยู่ที่หลักร้อย แต่ถ้าสภาพเหมือนในคลิป ราคาหลักพันแน่นอน เพราะเหรียญนี้ หาได้ยากนะครับ ราคารับซื้อถึงได้สูงอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ ดูแค่พศตรง เหรียญใช่ เป็นโลหะชนิดทองแดง แค่นี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ พอดูคลิปนี้จนจบ ก็กลับไปบ้านท่านลองรื้อดู เหรียญสตางค์รูเก่าๆที่คุณปู่คุณย่าเก็บไว้ มีเหรียญที่เหมือนกับในคลิปไหม ไม่แน่นะครับ ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ จ๊ะเอ๋เข้าเต็มๆ รับทรัพย์กันเลยนะครับ เอาละครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ยังมีข่าวสารอีกมากมาย เกี่ยวกับเหรียญหายาก เหรียญที่ระลึก และธนบัตรหายากรุ่นอื่นๆอีกมากมาย กดติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ